สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบแอปพลิเคชันตัวหนึ่ง ซึ่งเห็นท่านอาจารย์เก่งที่อยู่ใน Facebook เนี่ย ท่านเอามาทดลองใช้ครับ แล้วก็ค่อนข้างดีมากนะ มันเป็น AI ที่ทำให้แปลงเสียงเราอะให้เป็นภาษาอังกฤษครับ แล้วก็มีข้อจำกัดนิดหนึ่งนะ ก็คือความยาวเนี่ยจะไม่เกิน 3 นาทีครับ แล้วก็ทำเสร็จเรายัง Export ไม่ได้นะ มันมีค่าใช้จ่าย แต่มันทำให้เราเห็นว่าถ้าเราจำเป็นต้องใช้งานเนี่ย มันก็จ่ายเดือนประมาณ 300กว่าบาทครับ แต่ถ้ามันฉุกเฉินมันก็สามารถใช้งานได้ เดี๋ยวไปลองดูกันครับว่าคลิปจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ก็ใช้ความยาวไม่เกิน 3 นาที เดี๋ยวผมจะอัดหน้าจอเอาไว้นะครับ แล้วเราลองไปดูด้วยกันดูนะครับ ชื่อว่าcaption.ai นะครับ แอปพลิเคชันนี้นะครับ ชื่อว่า caption.ai ฮะ เดี๋ยวไปชมกันครับสำหรับวิธีการใช้งานตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ ชื่อว่าแอป Caption นะครับ เป็นสีม่วงตัวนี้นะฮะ หลังจากที่เราได้อัดวิดีโอก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ เราก็ติดตั้งแอปตัวนี้นะฮะ กดเข้าไปที่แอป Caption นะครับ เมื่อเข้าไปเนี่ยเรากด create ฮะ แล้วเราเลือกเป็น Auto Dub to English นะครับ ตัวนี้นะครับจริงมันใช้ได้หลายตัวนะผมยังไม่ได้ลอง ผมลองตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือก Auto Dub to English นะครับ แล้วก็เลือกวิดีโอเราเข้าไป
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา
นะครับ แล้วก็กด done เข้าไปนะครับ
ทดสอบแอป
แล้วก็เลือก continue with one item นะครับ แล้วเราก็รอฮะ รอแป๊บเดียวไม่นาน
Hello, today I will test an application.
นี่นะฮะ เราได้มาแล้วครับ
I saw a good teacher on Facebook. He tested it. It's pretty good. It is an AI that makes the voice change to English. And there is a limitation.
ดีมากเลยนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่า ดีมากเลย
The length is less than 3 minutes.
แล้วยังใส่สไตล์ข้างล่างได้อีกนะ ใส่สี ใส่ format
After finishing, we can't export it yet, because it is worth paying.
ใส่เป็น auto title อะไร ได้อีกนะครับ
But it shows us that if we need to use it, it costs about 300 baht.
เนี่ย ดีมากเลยนะครับ ผมเชื่อว่าจะเป็น ประโยชน์
But if it is in a hurry,
กับหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ
it can be used.
หลายๆท่านเลยแต่ผมไม่รู้ว่าตรงไหมนะ
Let's see how it is.
เดี๋ยวผมอัดหน้าจอเสร็จเดี๋ยวผม ไปตรวจอีกทีหนึ่ง
The length is less than 3 minutes.
ว่ามันตรงหรือ
I will record it.
เปล่าแต่ดูแล้วน่าจะตรงนะฮะคิดว่าน่าจะตรง
Let's see. The name is Caption AI.
ต้องรอดูว่า
This application is Caption AI.
เท่าที่ดูตอนนี้เหมือนจะตรงเกือบทั้งหมดนะฮะเหมือนจะตรงเกือบทั้งหมดครับลองดูนะครับ
Let's see.
ตอนนี้เสร็จละ
Hello, today I will test an